สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลบัลลังก์นะครับอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พามาชมที่ดิน ที่เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นบ้านสวนนะครับ เพื่อนบ้านก็มีอยู่ใกล้ๆเลย แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปานะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลย แปลงที่ดินของเราคือแปลงนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ วิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลบัลลังก์นะครับอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา วันนี้พามาชมที่ดิน ที่เหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นบ้านสวนนะครับ เพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ปัจจุบันเพื่อนบ้านก็ทำเป็นบ้านสวนกันอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้ามีประปานะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินของเราเลย แปลงที่ดินของเราคือแปลงนี้นะครับ แปลงที่อยู่ขวามือของผมนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินอยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับ ที่เป็นถนนหินคลุกนะครับ มีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ แปลงของเรานะครับ ปัจจุบันมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่รวมอยู่ที่ เจ็ด ไร่เต็มนะครับ จะตั้งอยู่ในเขตของพื้นที่บ้านหนองแจงหมู่ที่ เก้า ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ปัจจุบันยังไม่ได้ทำการเคลียร์ริ่งนะครับ ไม่ได้ทำประโยชน์ในแปลงที่ดิน ยังเป็นพื้นที่ที่มีวัชพืชขึ้น ปกคลุมหนาแน่นอยู่นะครับ ตอนนี้ เป็นไม้กระถินนะครับ อยู่ สามารถที่จะทำการเคลียร์ลิงออกได้นะครับ ด้านหน้าแปลงนะครับ มีความกว้างที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเรามีความกว้างถึง หกสิบแปด เมตรเลยนะครับแล้วก็มี ด้านที่ยาวนะครับ จากหน้าแปลงถึงท้ายแปลง อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตรนะครับ กับเนื้อที่เจ็ดไร่เต็มนะครับเสนอขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับหากใครต้องการซื้อแค่หนึ่งไร่ก็ได้เช่นกันนะครับเจ้าของจะแบ่งขายให้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่เสนอขายในราคา สามแสน บาทเท่านั้นเองนะครับมีโครงการที่จะทำ เป็นถนนสาธารณะเข้าไปยัง ผ่ากลางแปลงไปเลยนะครับ จะเป็นถนนสาธารณะนะครับเจ้าของได้วางโครงการไว้แล้วว่าจะแบ่งเป็นถนนสาธารณะมีความกว้างของถนนประมาณหกเมตรนะครับ เพื่อ เข้าไปยังแปลงที่ดิน หากใครต้องการที่จะซื้อ ยกทั้งเจ็ดไร่เลยก็ได้นะครับในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทหรือจะซื้อไร่เดียวก็อยู่ที่ราคาไร่ละ สามแสน บาทนะครับแปลงนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยหน้าแปลงที่ดินก็อยู่ติดกับถนนหินคลุกนะครับ แปลงนี้ ต่ำกว่าถนนด้านหน้าแปลงที่ดินประมาณ แปดสิบเซนติเมตรนะครับสามารถที่จะหาดินมาถมหรือว่าจะขุดลอก เอ่อขุดบ่อขึ้นมาถมด้านหน้าแปลงที่ดินเพื่อทำการปลูกเป็นบ้านสวนบ้านพักอาศัยก็ได้นะครับแปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะครับอยู่ใกล้ๆเพื่อนบ้านมากๆเพื่อนบ้านมีอยู่ รอบๆแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ บรรยากาศดีๆ เหมาะที่จะมาทำเป็นขุดลอกเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับแปลงนี้หรือว่าจะ ทำเป็นสวนเกษตรผสมผสาน นะครับขุดลอกขุดบ่อเลี้ยงปลา ได้หมดนะครับปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแปลงนี้ก็ได้นะครับดินดีนะครับไม่เป็นดินที่ไม่เค็มนะครับปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นได้ทุกชนิด แปลงของเราแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากตัวเทศบาล ตำบลบัลลังก์นะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลบัลลังก์มาประมาณ แปดกิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลักก็คือถนนหมายเลขสองศูนย์ห้าถนนสุรนารายณ์นะครับเส้นจากตัว ตัวเมืองโคราชไปยัง จังหวัดชัยภูมินะครับของเราจะอยู่ห่างจากถนนหมายเลขสองศูนย์ห้ามาประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับมาประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาหรือว่าตัวเมืองโคราชมาประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะครับแปลงนี้หากเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะ ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครประมาณสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ เป็นที่สูงนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรเลย นะครับรูปแปลงนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามนะครับสามารถรับชมได้จากภาพถ่ายมุมสูงที่ทีมงานของเราได้ใช้โดรนบินแล้วก็ตีเส้นไว้ให้ท่านได้รับชมรูปแปลงนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าบริเวณรอบๆแปลงที่ดินของเรามีเพื่อนบ้านหรือว่ามีแหล่งชุมชนบริเวณตรงไหนมั่งนะครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถที่เดินทางเข้ามา ดู แปลงที่ดินก่อนก็ได้นะครับตามพิกัดที่เราได้แนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาสอบถามกับทีมงานของพวกเราก่อนก็ได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูโฉนดนะครับหรือว่าเอกสารต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ของพวกเรานะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม วิทยาและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของพวกเรานะครับสวัสดีครับ